อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชมอ่าวันนี้กลับบ้าน สักหน่อยครับพอดีว่าพรุ่งนี้มีธุระนะครับอ่ะต้องไปทำธุระนิดนึง ก็เลยแวะกลับมาก่อนแม่วันนี้วันหยุดนะครับอ่ะแกก็ยังทำนะครับอนุสรันโยธานะครับ อ่างานนี้บุกจริงๆเมื่อคืนก็แกทำด้วยครับเมื่อคืนอ่ะคุยกับ อ่าคนงานของอบตนะครับอืมสุดจัดจริงๆนี่ก็ลง หินแล้วนะตอนนี้หินคลุก เออ ก็ลากยางด้วยนะครับตอนนี้ลากยางมาตอยด้วยอืมมาดูฝีมือกันนะครับอืม อ๋อโอ้โห อืมนี่เกรเดอร์เบอร์สิบนะครับ โอ้ แหม มีเสียง จิ้งหรีดด้วยนะครับแหม หวานเจี๊ยบเลย อืม ฮะ โอ้ payah. Payah terawak dah. Tangan oh, tak ada nak nak tengok jalan tangan ligak tak ada oh. Kena lajar banyak apa duk dengan yang lama eh. Hmm. Hmm. แหม่ขับยัง ฟิวเลยนะครับแหม่ยังกับซิ่งเลย นี่ก็ระยะทางประมาณ สองกิโลจำไม่ได้สองกิโลว่าสามกิโลนะครับ ถ้าสุดตรงนู้นปลายทางก็อยู่ที่ประมาณ สองโลกว่าๆนะครับ จำไม่ได้ตอนนั้นถ่ายของมาสาสามพันนะนะครับของนายก แกทำแรกๆครับบุกเบิก นี่ก็เป็นของแกเหมือนกันนะครับอ่าคันกั้นตลิ่งครับ กันน้ำ อืม มี การกัดเซาะด้วยนะครับอืมช่วง ฤดู ฝนนะมันจะน้ำท่วมครับแถวนี้น้ำเยอะเหมือนกัน มาดู skill แกนะครับ อืม อืม ส่วนใหญ่ของแกจะเป็นตัว G นะครับอ่า เกรดเดอร์แกมีเบอร์สิบนะครับอ่าสิบตัวแล้วนะครับ ไม่รู้มีกี่ตัวเกรดเดอร์แก อืมโอ้โห อืมถ้า ทางกว้างกว่านี้ครับอ่าขับรถตามเลยนะครับอืม อืมมันตามไม่ได้ทางแคบเกิน กำลัง อ่ะแบ่งอยู่ตอนนี้นะครับอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แม่นี่ก็ยังไม่เรียบร้อยนะครับอ่ะเดี๋ยวต้องเสริมอีกนะครับอ่ะอีกเยอะเลย นี่แกก็ ปัดเก็บก่อนนะครับเนี่ยกลัวฝนนะครับ เดี๋ยวฝนมามันจะ หายหมดเลย แม่เกรดถอยหลังเลยนะครับอืม อืม ตรงนี้มันกลับรถไม่ได้นะครับอ่ะทางมันจำกัดนะครับอ่ะต้องต้องใช้เทคนิคนะครับส่วนตัวไปแล้วนะครับ แม่อยู่ที่ไหวพริบเลย แก้ไขสถานการณ์นะครับอ่า ภายภาคหน้าอ่า นี่ก็มีสองชุดนะครับอ่ะอีกชุดหนึ่งอยู่ข้างหน้าฝั่งนู้นนะครับหน้าขาที่ผมมาเมื่อกี้ มาดูทางนิดนึง อืม อันนี้ก็แกเริ่มไปจอดแล้วครับตอนนี้อ่าเพราะว่าใกล้จะหก โมงแล้วครับตอนนี้เออเดี๋ยวพรุ่งนี้แกมาทำต่อเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ชมกันใหม่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวได้ดูแกปูนะครับอ่ะแกมาเสริมอีกทีหนึ่ง อ่าโอเคครับเดี๋ยวอ่ะไปดูตอนสุดนะครับ อันนี้ก็เป็นทาง อีกฝั่งหนึ่งครับเมื่อก่อนผมก็เคยถ่ายแล้วนะครับอ่าคลิปแรกๆที่เขาเบิกทำตลิ่งครับแล้วก็ทำทางนี่นะครับ ไปดูย้อนหลังได้นะครับคลิป เก่าๆ อืม อืม อ่ะโอเคนะครับสุดแล้วนะครับตอนนี้อืม อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ